ครับ เอ่อ ผมก็ว่าไม่น่าเชื่อว่าวิศวกร อายิโนโมโตะไทยเนี่ย จะทำการปั่นเปิดเอาความจังไรของตัวเอง ไม่ว่าจะเอากันลีลาไหน มีเพศสัมพันธ์กับผมนะครับ แล้วก็เอ่อเสี่ยเจ้าของสแตนเลสนะครับ ที่เคยจะมาขอผมแต่งงานน่าจะมีใครใส่ปมอารมณ์ทำให้ผมนั้นผิดหวังกับความรัก เคยจะหอบสินสอดหลายล้านนั้นมาขอผมแต่งงานนะครับ เอ่อเสี่ยเจ้าของสแตนเลสที่ประมูล เค เอฟ ซี ครับแล้วก็มีลูกน้องครับมีลูกน้องเป็นองครักษ์ครับก็เคยฝากบอกผมว่า ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือบอกนะ นะครับ แต่เขาเป็นห่วงผมว่านิสัยผมสันดานผมเป็นคนพูดจาโผงผางครับ ผมก็ไม่เชื่อนะครับ ว่านิสัยสันดาน วิศวกรอายิโนโมโตะไทยเนี่ยที่มาบ้านผมเนี่ยจะเปิดเอากำพืชของตนเองออก ปั่นเปิดเอากำพืชสันดานของตัวเองออกทุกลีลาการมีเพศสัมพันธ์ บอกว่าอยากจะรักผมครับอยากจะได้ผมเป็น ผัวเป็นเมียแต่ผิดหวังกับความรักเพราะน่าจะโดนระบบโปรแกรม ระบบโปรแกรมคล้ายจะทำให้ผมนั้นไม่เหลือใครครับไม่รู้ว่าใครเป็นคนใส่มานะครับ รวมถึงวิศเอ่อเจ้าเสียเจ้าของสแตนเลสนะครับเสียเจ้าของสแตนเลสที่มีลูกน้องเป็นองครักษ์ ก็เคยที่จะมาขอผมแต่งงานหลายครั้งนะหลายล้านนะ เหมือนใครสร้างระบบโปรแกรมอะไรบางอย่าง ทำให้ผมนั้นไม่เหลือใครเวลาจะมีเพศสัมพันธ์ก็จะไม่มีความสุข ปมอารมณ์ในระดับคลื่นความถี่การสร้างตัวเหมือนตัวการมีเพศสัมพันธ์ การสร้างตัวแต่ละตัวผมไม่เชื่อนะครับว่ากำพืชของวิศวกรอายิโนโมโตะไทยเนี่ย และทางท่านลูกน้องของท่านเจ้าสัวครับ ลูกน้องของท่านเจ้าสัวธานินเนี่ย เจ้าสัว CP เนี่ยผมก็ว่าไม่น่าจะมีใครมีนิสัยสันดานอย่างนั้นนะครับ ไม่มีใครหรอกครับที่จะมานั่งเปิดเอาข้อมูลเจ้าสัวธานินเจ้านายผมอย่างเงี้ยเจ้านายเก่าผมนะเจ้าสัวนะ อย่างเงี้ยแล้วโมฮะโมอามีนาเพื่อนของอ้ำพัชราภาชัยเชื้ออย่างงี้นะ เพื่อนของคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อที่เคยผมแก้โปรแกรมมือถือผมก็ว่าไม่น่าจะมีใครที่จะมานั่งเปิดว่าเอ๊ะวงการบันเทิงเนี่ยมีการเล่นยา เอ๊ะไปเอายาเสพติดมาจากไหนในการเล่นของวงการบันเทิงนะครับ เนี่ยต่างๆไม่น่าจะมีใครที่จะมาปั่นใส่ระบบโปรแกรมปั่นเอากำพืชของตนเอง เอาออกมาประจานให้หมูให้หมามันแดกแล้วครับ แล้วก็เอาเงินผมไปไม่รู้กี่ล้าน มานั่งสร้างตัวเลียหีเลียควย ผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าวิศวกรอายิโนโมโตะไทยเนี่ยจะเปิดสันดานของตัวเองออก อยากจะได้กำพืชสันดานของตัวเองนั้นออกทุกลีลาการมีเพศสัมพันธ์ผม ทุกคนมีลูกน้องของตนเองมีคนรู้จักเป็นองครักษ์ทั้งนั้นไม่น่าจะทำตัวถ่อยชั้นต่ำขนาดนั้น นะมันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีแดกกันเหรอนะและและมีการพูดว่าผมเห็นแก่เงินจะเอาเงินผมคืน ท่านมาดูดอวัยวะเพศผมนะอายิโนโมโตะนะวิศวกรอายิโนโมโตะนะ ที่ท่านมาบ้านผมเนี่ย ผมเอาคุณนะ ผมเอาคุณคุณให้เงินผมนะ และคุณบอกว่าจะมีหน้าจะมาเอาเงินกับผมแล้วครับ ว่าผมหลายใจครับ นี่ไอ้ทางนายนิยมและพี่ชายก็นั่นก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ไม่น่าจะมีใครเปิดสันดานกำพืชของตัวเองในแผ่นดินไทยหรอกครับ นะฮะแล้วก็ประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีที่เคยเอาเด็กผู้ชายไปนวดนะครับ ที่เคยเอาเด็กผู้ชายไปนวดเพื่อนผมเองก็ไม่น่าจะมีใครมานั่งเปิดเอาข้อมูลตัวเองเอาออกมาประจานหรอกครับ จริงไหมครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านเคยเอาเด็กนวดไปนวดท่านเป็นถึงองคมนตรีท่านเอาผู้ชายไปนวดนะท่านมีลูกมีเมียนะครับผมก็ไม่เชื่อว่าท่านจะเปิดข้อมูลเอาข้อมูลตัวเองนั้นออกมาประจาน ง่ายในการข่มขู่เพื่อที่ท่านจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นองคมนตรีเลยครับก็เลยต้องเก็บข้อมูลความลับของคุณออกการออกหากันอย่างเงี้ย แล้วแต่ละคนก็มีลูกน้องเป็นองครักษ์ทั้งนั้น ผมว่าไม่น่าจะมีใครทำตัวถอยนะ ทำไมถึงปั่นไม่ยอมหยุดใส่ปมอารมณ์เวลาผมมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาผมเนี่ยบิ้วนะครับ มีการใส่ตัวเหมือนองครักษ์ติดตามเสด็จเลยบิ้วอวัยวะเพศเมียผมเนี่ย พออวัยวะเพศเวลาผมเอาแล้วมันจะมีลมออกจากอวัยวะเพศเขาเรียกว่าลมตดนะ เขาเรียกว่าจุดๆตดออกมาคือลมมันออกมาฟุตโอ้โหออกแบบนั่งสนุกขำกันใหญ่ครับเต็มตัวเลย สนุกครับดูอวัยวะเพศผู้หญิงสงสัยพวกนี้มันเคยเลียอวัยวะเพศแม่มันมาก่อน มันถึงจังไรขนาดนี้น่าอายนะครับ แล้วเล่นบทจงเล่นบทเจ้าเล่นบทเป็นลูกน้ององค์นั่นเล่นบทเป็นลูกน้ององค์พาบ้างเล่นบทเป็นลูกน้ององค์หญิงบ้างเล่นบทเป็นสถาบันให้เราด่าว่าสถาบันครับก็ด่านะครับ ผมด่าไม่พอผมพิมพ์ด้วยนะครับ ผมไม่กลัวนะครับผมพูดในความจริงในความสัจจะผมตอแหลไม่เป็นมีการปั่นด่าองค์ด่าเจ้าจะยัดข้อหาผมอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า น่าแปลกไหมครับแล้วก็มีการพูดว่าเสที่โทรหามทบยี่สิบหกนะเป็นโรคเอดส์ครับ ว่าเสเป็นโรคเอดส์ว่าคนบอกเรื่องเสียงเป็นโรคเอดส์ว่าพี่ชายนายนิยมเอาน้องมันแล้วบอกว่าของเล่นใหม่ครับว่าจะเอาทุกตัวทุกตนที่ผมเห็นเนี่ยเล่นอย่างหมาตัวหนึ่งทุกตัวภายในตามชั้นว่าจะหลอกกันคนละข้อมูลในแผ่นดินเล่นอย่างหมาให้ฆ่ากันตาย ผมก็ไม่เชื่อครับว่าวิศวกรแต่ละคนที่มีองครักษ์เป็นของตนเองเนี่ยจะนั่งเปิด ประวัติสันดานของตัวเองผมว่าไม่น่าใช่ มันเล่นมันของเล่นตรงไหนอะนะ อวัยวะเพศผู้หญิงรู้ยันลมตดนะ อย่างเงี้ยแล้วก็มีการปั่นบทเจ้าพอเราด่าก็ผมด่านะ เหมือนใครได้ยินเสียงใครโดนปั่นแล้วคิดไม่ทันอย่างเงี้ยถ้าเราไม่พูดก็จะไม่รู้ว่าไหนจริงไม่จริง ถ้าเราไม่พูดก็จะไม่รู้ว่าไหนจริงไม่จริงเหมือนใครกำลังโดนปั่นหรือใครดูผมผ่านช่องทางไหนช่องทางหนึ่ง ประจานผมต่างๆเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนควายอย่างเงี้ยครับ เล่นบทถึงจงถึงเจ้าพอเวลาเราด่าขึ้นมาก็เอ้ยมีมีคำตอบมีความหมายไหมไหนล่ะหลักฐานว่าพวกกูเอาเงินมึงไปอุ้ยมีอะไรสนุกสนุกให้พวกกูเล่นศาสนาพวกต่ำๆนี่อีกเยอะครับ เขาว่าพวกเรานั้นเป็นศาสนาชั้น